สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบมาพบพี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าทางเราก็เตรียมเพิ่นเฮ็ดโรงทานพ่อคนคือหลายแท้นี่เนาะผู้ อืม สบายดี <laughs> สิแจกน้ำซอยได้บุญบ่
เงินไปเท่านะแม่น
อ่ามีเงินอีกโอ้ขอยันเฮียได้เงินเจ้านี่ เออเอออีอีดา จะแจกน้ำบ่เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเงินน้องมะนาวเด้อเฮ้ยสาพันนี่เด้อ เงินน้องมะนาวได้อือ <laughs> โดย
ใช้น้องมะนาวน่ะ
พูดน้องมะนาวสิไปแจกน้ำ แมน อ๋อโตคนหลายแท้นี่ไปแม่ไปต่อคิวเจ้าน่ะ
เดี๋ยวต่อคิวนี่ไปต่อคิวบ่ ขายน้ำมันบ่
ดอกดอกไม้คือสิบ่เบิดไปจักมื้อนี้เนาะมาต่อคิวอีกแล้ว
แล้วมันนี่น่ะเฮ้ย
เออ ทางทีมงานสายบุญเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไหวว่าจุมเจ้าคือหลายแท้โดยสบายดี <laughs> ว่ายันบ่ไหวเด้อก็เบิ่งนะเด้อฮะ
ยันบ่ไหวดอก ไปบ่ไหว
อืม
คนหลาย
โดย ใช้ชาวไร่ต่อคิวหรือบ่นี่
ว่าเขาอยู่ทางหลังหมู่เลย มาเบิ่งได้มาเบิ่ง
โดยโดยสบายดี
ไปแม่
เออเอาเอาทางมาใส่เลย
มาใช่ได้กินกับ
อ๋อ เอาทางมาใส่เลยพ่อน้อง
ไปเอาไปเอาไปเอาทางนั้นเด้อทางนี้เพิ่นบ่ให้เด้อไปเอาทาง
เออไปทางนั้นเด้อ
ไปต่อข้างหน้ายังบ่มาได้อยากยืนยืนขาสั่นได้บ่ไปได้
อืม <laughs> ลายคักลายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานบ่เตียงสิไหวบ่นี่ คนหลายก็ดอก ฮะ มันเลยบ่มีทางออกเนาะ บ่มีทางออกเด้ เออเขาได้เขาได้ออกบ่ได้วันนี้เอ้าบ่ยาว <laughs> โดย บ่าวยาวสู้ๆเด้อหลายแท้เออ โดยสบายเพิ่นไหวอยู่บ่เจ้าโดยสบายดี กะมีแต่ต่อต่อแถวทางนั้นเด้อ บ่ได้ห้ามไปต่อคิวทางนั้นลูกคันอยากได้นะเด้อต่อคิวเด้อ อืมเลยบ่มีทางออก เพิ่นเฮ็ดแจกกล่อง ลายเติบได้นี่เนาะ เออ เออ คนพี่น้อง ไปไปทางนั้นเด้อจังได้เด้อ ไปต่อคิวเอา ต่อคิวเอา อืมโต <laughs> ทำมาพี่นางมาพี่น้องมาหน้ามาพี่ลูก มาพี่มาพี่ โอ้ละเออละแจกซอยเออจังสั้นแม่ เออแจกซอยผู้ใดบ่ได้ก็ให้เพิ่นล่ะ โอ้แล้วบอกของ คือแหย่กันเนาะ
โต้วันนี้ ตัวปลากระป๋องบ่เตียงอีก
<laughs> อัดกันบ่
ฮะโอ้เขาต้องพูดอย่างไร
บ่ได้นะหำไงแต่ลานตัวยังบ่ได้กินน่ะทิ้งไว้น้อยเดียวอยู่ อยู่ทับผงสิเบิด
ได้ได้
เจ้าบ่เข้าบ่ได้แล้ว
พอให้ก่อนคนเอาให้เต้าให้ มันเดือด เต้าโยนมาทั้งที่ไหนนะ เต้ามาหา
ตุกเนาะพี่น้องลายนี้
คนเอากัน
ต่อคิวต่อคิว ดึงมาโลด
<laughs>
เออเฮ้ยให้บักหำก่อนเด้อ จะได้แล้ว
มาให้ร้านร้านอยาก
เอ๊ะให้บักหำนี่
เออ ชิงมันก็บ่ตีบาปร้านคงจะค่อยเหยียบ เลยมาให้ร้าน
นี่
เออว่าจะบอกนะตา
เด็ ฮะ
โหดีกว่า
เอาไปเอาน้ำเพิ่นบ่ได้เฮ้ย
ไปก่อนมัน
เออเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้กล่องเดียว <laughs> ทางทีมงานเพิ่นบ่หวั่นบ่ไหวเพิ่นว่าเนาะ อ่า <laughs> ฮะ ได้แล้วอ่ะ ใช่เลย น้องมะนาวเข้าไปใช้ล่ะ ไปแจกน้ำต่ออีกบ่ เจ้าเห็นแล้ว ใช้บอกกำไพ ชื่อเสือเราอยู่บ่ อุ้ยมา
เข่าก็ยังบ่เห็น
เฮ้พี่นาโอ้ย
นี่โลให้ลูก
เอาเลยอืม พี่นาเรามาทางพี่ เจอัน กับเขาวแล้วก็ดีโดต่อป้าทุก
ไปไปไหน
ไปเฮาไป น้องมะนาวไปติดดอกไม้ต่อบ่อยดะ ติดดอกไม้ต่อเนาะไป โอ้ ไป ติดดอกไม้ทางใดเฮา
จะถือมันก็เนาะเมื่อจังเอาเนาะ
แม่น
ชื่อหยัง
เฮ้ย
ไปป่ะนี่น้องมะนาวไว้ป่ะนี่
เงินเพิ่นเก็บไว้หรือบ่ เออเงินเอาไว้ใช่ล่ะ
มีอยู่ไหมเอ๊ะ
อ่าใส่กระเป๋าก่อนค่ะ ไปเฮาก็ทยอยติดดอกไม้ ต่อพี่น้องเลยหึ
ยางไก่นี่เนาะ
เด้ก็ใส่นี่เด้น้ำกันนี่
กินใช่ได้ปะนี่
ฮะ กะบ่มีขยะบ่ล่ะไปฝากกล้องเพิ่นไปนะ เนี่ยได้กล้องใต้นะของเขารถชาบุญค่ะ <laughs> ไปไปไปอยู่ห่มอยู่เงาเนาะเอ้ยถ่าน้องก่อน ไป ถ่าน้องมาหน้ามาเพ่ละ
เงินเก้าพันกีบต่อไป
กะ มันแดดเนาะจักสิไปอยู่ห่มทางใดเฮาก็ได้
สามสิบสี่กิโล เงินเก้าพันกีบ การเอาบุญตาครอบครัวครอบครัวเขาเก้ากิโล เงินสิบพันกีบ ข้าว สม ลักษณะเนาะ
อีกกลุ่มหนึ่งมาพ่ออีกกลุ่มหนึ่งไผได้สิยังหลายเนาะดอกไม้เฮานี่
ก็เป็นครอบครัวเขาสิบหกกิโลเงินเก้าพันกีบ
ได้เบิดแล้วบ่
ข้าวผู้เนาะ
เบิดแล้วมาเอา
พร้อมด้วยครอบครัวเขาสิบเอ็ดกิโล
ฮะ
เงินสิบ
หลายคือกัน
กีบข้าวสี
ยังหลาย แค่ของเฮาหลายกว่าติ
ข้าวพร้อมด้วยครอบครัวเขาสามสิบเอ็ดกิโล
ไม่เลยทอกทอก บ่ได้ฮอดพุ่นแล้วฮอดใต้แล้ว
พันกีบ
ฮอดใต้แล้วฮอดเฮือนอีแม่เลาะเฮือนพ่อเฒ่าเพิ่นมาเลยเฮือนบ่จิตพุ่นผมยังไม่ได้ลงว่ามีผู้มีคนลง
ใส่เอกาคือว่าข้าวอานันเนาะพร้อมด้วยครอบครัว
เอ้าพ่อแม่หมอโยว่าบ่มีคนอยู่อ่ะ
ข้าวสิบห้ากิโลเงินสิบพันกีบ
คนได้เฮ้ย บ่ฮู้ว่าเขาแม่หมอโยนั่นเด้
ข้าวสีไล่
ไปเขาว่าไปอยู่
สาพร้อมด้วยครอบครัวข้าวสิบเอ็ด
อ่าบอกกำไพก็ได้สี่กล่อง
อาชาเอโม
ว้าวยอกผู้ละกล่องก็ได้ร่วมกัน
อาพร้อมด้วยครอบครัวข้าวสห้ากิโล เงินสิบพันกีบข้าวดีสอ
<laughs> ฮะ หิวน้ำบ่
พร้อมด้วยครอบครัวข้าวเก้ากิโล
แม่นไปกินน้ำวัดก็ได้เฮา
เงินสามสิบพันกีบข้าว
ไปกิน แม่นโคน
สองพร้อมด้วยครอบครัวข้าวสามสิบกิโล
ฮะ เจ้าอยากได้
สิบพันกีบนั่งจันข้าว
เออมาน่าอยากกินน้ำมาเพ่มาเพ่
เก้ากิโลเงินห้าพันกีบนั่งจันวันนี้พร้อมด้วยครอบครัว
หากินน้ำกันเด้อคอแห้งแล้วเพิ่นว่า
ข้าวสามสิบเอ็ดกิโลเงินเก้าพันก
อันนั้นก็คือสิแม่นลงีทานของสาลายบ่
บข้าวโส ข้าวใสโน
โอ้ ไปเบิ่งกันเด้อซะเด้อไปเยี่ยมไปยามมันกันนะอือ
พร้อมด้วยครอบครัว ข้าวเก้ากิโลเงิน
เออเออจะไปตรงกันแล้วมาคำไผจะไปตรงกันเด้อ
ข้าวหน้าหักพร้อมด้วยครอบครัว ข้าวสิบสองกิโลเงินสิบพันกีบข้าวละ
โอ้ บอกคำไผมาเด้อเด้อชุมเจ้า
พ่วง
เป็นจังไดเป็นได้บาดนี้ชาวลายสบาย
พร้อมด้วยครอบครัว ข้าวเก้ากิโลเงินเก้าพันกีบบาเท่า
เออ ปา
หมุน
ตู้
จา ละวันเนาะ
เออใช้ถุงใช้ถุงน้องมะนาวใช้ถุง
ข้าวสามสิบสองกิโล เงินสิบพันกีบข้าวสูพร้อมด้วยครอบครัวข้าวเจ้าสามกิโล
เอ อเครื่องยังบ่ครบเพิ่นว่า
เงินสิบพันกีบข้าวท่าล่าพร้อมด้วยครอบครัว
ฮะ
ข้าวสิบหกกิโลเงินเก้าพันกีบจำลำ พร้อมด้วยครอบครัว ข้าวสิบแปดกิโลเงินสิบพันกีบดาวจันทร์ จันแนว ข้าวพร้อมด้วยครอบครัวข้าวสามสิบหกกิโล เงินสิบพันกีบฮะ โอ้
โอ้ฮ้อนฮ้อน
ขอโทษเด้อ เออ เอาอ่านใหม่แล้วพี่น้องเนาะเอ้ยขอขอขอกราบประทานอภัยเนาะ
ได้ได้เฮาหากินน้ำปะ
อาบาจัน
หากินน้ำปะ
จันแนว
เพิ่นยังบ่พร้อม
พ่อในครอบครัวนี่เนาะ ข้าวสามสิบหกกิโลเงินหนึ่งแสนกีเจ้า
เออ
นอนเด้อ
อาเดติ้งทองใจสว่าง
เลย
เอ่อเขาเก้ากิโล
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ่อพ่อแม่ครอบครัวเขาเก้ากิโลเงินหนึ่งแส
มีแต่โรงทานกะลาอยู่เขาบ่เตียงกะลาย
นกีบ
มาทางเขาสาวลายสาวางอีกพี่น้องเอ้ย
เอ่ออาเดกะต่อไปเอกเท้าคำสีดาจันที
อ่ามามื้อนี้กะโอ้สีแรงๆพุ่นน่ะพี่น้องกะสิเสียหน้าห้านก่อนซะบ่เนาะน้องมะนาว
เอ่อเท้าคำสีดาจันสีบอกเลยครอบครัว
เออหยอกน้องมะนาวให้เพิ่นหัวพี่น้องเอ้ยคือว่ากองบุญปีนี้กะลายเนาะ
เขาเจ้าเก้ากิโลเงินสิบพันกีบเท้า
จักกองก็ จักกองบ่บอกคำไผ
หญ้าจ๋าอันนี้ก็ขึ้นที่อาเดี๋ยวเราอ่านรับไปเนาะ
กองบุญจักกองปีนี้ เออหลายเนาะแน่นหนาอยู่เด้อนี่อืม
อ่า
แต่ละปีพี่น้องเอ้ยก็สิมีกองบุญเนาะ อ่าเดือนสามไม่สามค่ำก็สิมีกองบุญ ก็แห่ฮดแห่บวชสักหน่อยนี่เนาะ โดยวันนี้เฮาก็ สิได้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะมะนาวเนาะ
อันนี้ก็
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้
ยากที่จะบ้านเนาะเนาะ
อโดย ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทำโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออมัน คุณ เจ๊เข้าว่าไป ถ้าญาติจ้าพ่อแม่ครอบครัวเขาเก้ากิโล
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุผู้สุคนพ้อกันคลิปหน้าก็คือสิประมาณว่า
เงินสิบพันกีบเพื่อวัน อุ้ยเนาะอันนี้การพลาดแล้วเนี่ยอันนี้เนาะ
อาเฮโฮดเฮบวชเด้อพี่น้องเด้ออาสาบุตตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
เอาเขาเจ้ากิโลเงินสิบพันกีบ อาจารย์เต้